สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ เช้านี้บ่มีแฮงปานใดนะคะ เพราะว่าบ่สำบายนะคะ มาอัปเดตนะคะ โพสต์จากเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ ชัยโย ชัยโยนะคะ แฮชแท็กมา 1มาแรงนะคะ เพลงประกอบอันภาพยนตร์คายอ้อนะคะ เพลงเพชรชาวดินนะคะ นี่ ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องคะ ที่จริงอีหล่าเห็นพ่อโจเพิ่นโพสต์ตอนตี 3 พ่อโจเพิ่นเอาลงว่า นี่ไง 6 ชั่วโมงที่แล้ว ตี 2 ตี 3 นะคะ เป็น 1มาแรง พ่อลาวโพสต์ตั้งแต่ 6 ชั่วโมงที่แล้ว
ไทยแลนด์นะครับ นี่สุดยอดมากเลยนะครับ อันดับหนึ่งในประเทศไทยตอนนี้เลยนะครับ
อันดับหนึ่งในประเทศไทยนะคะ
เวลาตี 3 กว่าครับ นี่เลื่อนมาเจอพอดีครับ โอ้โห เป็น
ตี 3 กว่า
ประกอบ
เพราะว่า
ครับ โอ้โห
นี่นะคะ
ครับ
อีหล่าก็แกะอยู่เนื้อเพลง แต่จำได้แต่เกริ่น จำได้แต่ตอนเกริ่นนะคะ เดี๋ยวสิเข้าไปส่องใน YouTube นะคะ จะไปเบิ่ง 500,000 วิวแล้วนะคะ ตอนนี้ ซอยๆ กันดันให้ฮอดจักล้าน จัก 2 ล้าน 3 ล้านเลยนะคะพี่น้องคะ ยอดดูตอนนี้ 500,481 นะคะ เอาเสียงลงก่อน เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ คนกดไลค์ 4.1 หมื่นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งคอมเมนต์ก่อน คอมเมนต์ให้กำลังใจหลายแฮงนะคะ อีหล่ามักดนตรีตอนท้ายแหม ดนตรีตอนท้ายม่วนแฮงนะคะ มักแฮง เมื่อวานก็ไปหาหมอ ทั้งหาหมอแล้วก็ตอนขี่รถไปนะคะ ก็แกะเนื้อเพลงไปนำทางนะคะ ก็ฟัง แต่ว่าเพิ่งจำได้แต่เกริ่นๆ ตอนกลางกับตอนท้ายจำได้เป็นบางคำนะคะ เพราะว่ามันบ่ทันเข้าสมองนะคะ ต้องฟังหลายๆ รอบจั่งสิจำ จั่งสิจื่อได้นะคะ อยากฮ้องเกริ่นให้ฟังอยู่นะคะ แต่ว่าเสียงบ่มีนะคะ ตอนนี้เสียงแหบ เสียงแหบแล้วก็เมื่อย เมื่อยนำนะคะ เพราะว่าบ่สำบายนะคะ มันกินยานำ มันเลยเป็นแบบม่อยๆ เป็นเมื่อยๆ นะคะ คลิปมื้อนี้ก็ย้านบ่ได้ถ่ายอยู่ มันมีแต่อยากนอนนะคะ มันเมื่อย มันเพลียแฮง นะคะ เดี๋ยว มาหันฟัง เว้าถึงเพชรชาวดิน เพลงประกอบละครคายอ้อแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งภาพยนตร์คายอ้อบัดนี้ เข้ามาส่องเพจคายอ้อเด้อบัดนี้ค่ะ
แรกนึกว่าหนัง
คิวงานคายอ้อออนทัวร์นะคะ ขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ ไปกันต่อเด้อ พ้อกับทีมงานนักแสดงนะคะ คายอ้อกับเมเจอร์สตาร์โรดโชว์นะคะ นำโดยพ่อโจนะคะ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่อ๋อมแอ๋มและพี่เน็กนฤพลนะคะ ในวันอังคารที่ 22 กรกฎาคมที่เมเจอร์รัชโยธินนะคะ ชั้น 2 เวลาบ่าย 2 เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ วันพุธนะคะ วันพุธที่ 23 กรกฎาคมนี้นะคะ เมเจอร์บิ๊กซีบ่อวิน เวลาบ่าย 2 เป็นต้นไปคือกันค่ะ แล้วก็พ้อเมเจอร์โลตัสอมตะนครนะคะ เวลา 5 โมงแลงเป็นต้นไปนะคะ 5 โมงเย็นนะคะ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป แล้วก็วันศุกร์นะคะ ที่ 25 กรกฎาคมนี้นะคะ เมเจอร์อัศวรรณนะคะ หนองคาย เวลาบ่าย 3 เป็นต้นไปนะคะ ยังมีอีก โอ้ วันอาทิตย์ที่ 27 นะคะ 27 นะคะ เมเจอร์บิ๊กซีร้อยเอ็ดนะคะ เวลาบ่าย 2 เป็นต้นไป เมเจอร์โรบินสันร้อยเอ็ด เวลา 5 โมงแลงเป็นต้นไป โอ้ นะคะ มื้อเดียวกันนะคะ วันที่ 27 แล้วก็วันจันทร์ที่ 28 กรกฎาคมนะคะ เมเจอร์เซ็นทรัลอุบลราชธานีนะคะ เวลาบ่าย 3 เป็นต้นไปนะคะ เมเจอร์โลตัสพิบูลมังสาหารนะคะ เวลา 5 โมงแลงนะคะ แล้วก็วันอังคารที่ 29 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่เมเจอร์โลตัสศรีสะเกษ เวลาบ่าย 3 เป็นต้นไปนะคะ โอ้ สิพ้อนะคะ สิพ้อพ่อโจ น้องอุ๋งอิ๋ง พี่อ๋อมแอ๋ม แล้วก็พี่เน็กนฤพลนะคะ ติดตามข่าวสารได้ที่เพจคายอ้อนะคะ อันนี้เห็นเพิ่นโพสต์ลง สองว่าซั่น 12 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ โอ้ แล้วก็เมื่อวานนะคะ เห็นคุณพ่อกานต์ชัยและพี่ปอมแปมเพิ่นพากันไปถ่ายนะคะ อยู่ที่เสริมไทยนะคะ คอมเพล็กซ์มหาสารคามนะคะ คนหลายแฮงนะคะ พี่เน็กนฤพล พี่อ๋อมแอ๋มสวยมากเลย และมื้อนี้นะคะ เป็นวันอังคารที่ 22 นะคะ จะพ้อทีมงานนะคะ พบนักแสดงนำจากภาพยนตร์คายอ้อนะคะ พี่น้องคะ อยู่ที่เมเจอร์รัชโยธิน ชั้น 2 นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งไปให้กำลังใจได้นะคะ เวลาบ่าย 3 เป็นต้นไปนะคะ นี่ไง มื้อนี้นะคะ แล้วเลื่อนเบิ่ง สุดยอดแฮง ปล่อยมื้อเดียว ปล่อยมื้อเดียวติดมาแรงเลยอะ เป็นสาวบ้านนอกคอกนา ก้าวมาเป็นดาราชาวดิน บ่ลืมปลาร้า บ่ลืมบ้านนา บ่ลืมถิ่น ก่อนจะออกศิลป์แสดงกล่อมใจ เครื่องแบบคือชุดหมอลำ ลบใจที่ช้ำ มายืนจับไมค์ เสียงพิณแคนยังซ่อนเอาไว้ในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมาจากดิน เสียงหมอลำยังคงหล่อเลี้ยงในหัวใจ บ่เคยลืมไหล เพราะมาจากดิน ทั้งฮ้องทั้งเสียงแหบนะคะ แต่ก็อยากฮ้องให้ฟังนะคะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องคะ ก็ฝากไปฟังเพลงเพชรชาวดินนะคะ เพลงประกอบละครค่าย เพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องหยก ปภาดา ลำเพลิน Official ให้นำแหน่เด้อค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ